ไตเสื่อมทำไมต้องตัวบวม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ อาการบวมจากภาวะไตเสื่อมนะคะ เกิดจากร่างกายเนี่ยขับเกลือแล้วก็น้ำออกมาได้ไม่ดีพอค่ะ ทำให้เกิดอาการคลั่งของน้ำและก็เกลือค่ะ อาการบวมเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ในบริเวณเปลือกตา ใบหน้า เท้า แล้วก็หน้าแข้งค่ะ สาม วิธีป้องกันจากการบวมน้ำนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมสูง สอง ดื่มน้ำเปล่า ควรหลีกเลี่ยงมากๆเลยนะคะ สำหรับน้ำแร่ค่ะ สาม ทานโปรตีนให้เพียงพอค่ะ และที่สำคัญนะคะ ควรจะควบคุมอาหารควบคู่ไปกับการออกกำลังกาย และเลือกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอย่างคอร์ดิลักซ์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของคอร์ดิลักซ์นะคะ จะช่วยเข้าไปฟื้นฟูและป้องกันค่าไตของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพียงแค่วันละ สอง แคปซูลก่อนนอนเท่านั้น สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้และสนใจนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ได้เลยค่ะ